สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญฐิญา คงเมือง นักศึกษาคณะครุศาสตร์ เอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องพัฒนาการของเมืองสุโขทัยค่ะ พัฒนาการของเมืองสุโขทัยประกอบไปด้วย หนึ่ง อาณาจักรโบราณ สอง อาณาจักรสุโขทัย สาม สมัยอยุธยา และ สี่ สมัยรัตนโกสินทร์ อาณาจักรโบราณ อาณาจักรโบราณ เดิมทีสุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโว้ของอาณาจักรขอม บนเส้นทางการค้าผ่านคาบสมุทรระหว่างอ่าวมัตตมะกับเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง คาดว่าเริ่มเป็นสถานีการค้าในราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในรัชสมัยของพญาธรรมราชากษัตริย์ละโว้ โดยมีพ่อขุนศรีนาวนำถมเป็นผู้ปกครองดูแลและกิจการภายในเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย ต่อมา <coughs> พ่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคตลง ขอมที่เป็นผู้ตรวจตราของนวรัฐเข้ามาทำการยึดอำนาจการปกครองสุโขทัย จึงส่งผลให้พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราด และพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง ตัดสินพระทัยจะยึดอำนาจดินแดนคืน เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด และสถาปนาให้กรุงสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีของชาวไทยโดยไม่ขึ้นตรงกับรัฐใด อาณาจักรสุโขทัย สุโขทัยเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางที่มีอาณาเขตติดต่อกับ จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร ตาก และลำพูน มีแม่น้ำสายสำคัญคือแม่น้ำยม เป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทย เมื่อกว่าเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมา คำว่าสุโขทัยมาจากคำว่า สุข บวก อุทัย มีความหมายว่า อรุณแห่งความสุข สมัยอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สุโขทัยถูกกำหนดให้เป็นหัวเมืองชั้นนอก หรือเมืองยามหานคร มีการกำหนดเป็นเมืองเอก โท หรือตรี ตามลำดับความสำคัญ ภายหลังการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งและการประกาศอิสริยภาพ และหลังจากชนะศึกที่แม่น้ำสะโตงแล้ว พระนเรศวรโปรดให้เทครัวเมืองทั้งปวงลงมาอยู่ที่อยุธยาเพื่อเตรียมรับศึกใหญ่ พิษณุโลกและหัวเมืองเหนือทั้งหมดจึงกลายเป็นเมืองร้าง หลังจากการเทครัวไปที่เมืองใต้ ผ่านไปแปดปี พิษณุโลกได้ถูกฟื้นฟูอีกครั้ง แต่ยังเป็นเมืองเอกในเอกราชอาณาจักร มิใช่ราชธานีฝ่ายเหนือ และเปลี่ยนสุโขทัยจากหัวเมืองเอก เป็นหัวเมืองชั้นโท คือเมืองพญามหานคร มีความสำคัญรองลงมา มีอยู่หกหัวเมือง ทางเหนือมีสวรรคโลก สุโขทัย กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ เพื่อรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง สมัยรัตนโกสินทร์ สุโขทัยยังคงมีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นโท จนกระทั่งยุครัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงกำหนดให้เทศาภิบาลขึ้นกับกระทรวงมหาดไทย ยกเลิกระบบกินเมือง ระบบหัวเมือง แบบเก่า และจัดเป็นมณฑล เมือง อำเภอ หมู่บ้าน ทำให้สุโขทัยมีฐานะเป็นเมืองสุโขทัย ภายใต้การจัดการบริหารราชการแผ่นดินส่วนภูมิภาคของมณฑลพิษณุโลก หลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คำว่า จังหวัด ได้กลายเป็นชื่อเรียกหน่วยการปกครองระดับต่ำกว่ามณฑล แทนคำว่า เมือง เพื่อแยกความสับสนจากคำว่า เมืองที่ใช้เป็นที่ตั้งศูนย์กลางการปกครองของจังหวัด ทำให้เมืองสุโขทัยได้เปลี่ยนเป็นจังหวัดสุโขทัย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายหลังการเปลี่ยนแปลง เลิกใช้บางมณฑลและบางจังหวัด โดยจังหวัดสุโขทัยถูกยุบเลิกและโอนอำเภอสุโขทัยธานี อำเภอบ้านไทร อำเภอคลองลาน กึ่งอำเภอลานหอย กึ่งอำเภอโตนดมา ขึ้นการปกครองจังหวัดสวรรคโลก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้เปลี่ยนแปลงชื่อจังหวัดสวรรคโลกเป็นจังหวัดสุโขทัย และสุโขทัยก็มีสถานะเป็นจังหวัดสุโขทัยตั้งแต่นั้นมา